สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษา นักเรียนโรงเรียนวัฒนดรุณวิทย์ทุกคนนะครับ ในบทเรียนนี้เราก็จะเรียน ต่อนะครับในการอบอุ่นร่างกาย แบบผสมผสานเนาะคำว่าแบบผสมผสานเนี่ยนักเรียนบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผสมผสานคือ เราทำทุกส่วน ของร่างกายนะครับ อาจจะมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยหรือเป็น texture เพิ่มเติมอะไรทำนองนั้นเนาะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ในการเรียนพละศึกษาออนไลน์ นักเรียนจะได้มาเจอครูนะครับ ครูคนเดิมนะครับ คือครู Kroekkiad วาดสุขใจนะครับ จะ รับหน้าที่ในการสอนพละศึกษาชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ทุกห้องทุกระดับชั้นเลยนะครับ สัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันต่อในการอบอุ่นร่างกายนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมครับ ในเรื่องของการ อบอุ่นร่างกาย หรือบริหารบริเวณคอนั่นเองนะครับ มาสัปดาห์นี้เราจะไล่ระดับลงไปนะครับ ลงมาจาก บริเวณคอมาที่ ใกล้ๆคอหน่อยครับ ใกล้ๆบ่าคืออะไรเอ่ย หัวไหล่ของเรานั่นเองนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะฮะ นะครับ ท่าแรกเลยนะฮะท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่และแขนก็คือ ดังในภาพเขาบอกว่าให้ยกมือทั้งสองข้าง และ ทั้งสองข้างแตะหัวไหล่นะครับนักเรียนลองทำตาม ที่ครูอธิบายนะก็คือเอามือนักเรียนทั้งสองข้างอ่ะยกขึ้นมา แตะที่หัวไหล่นะครับ จากนั้น ยกศอกขึ้นนักเรียนดูนะตอนที่นักเรียนยกมือมาแตะหัวไหล่เนี่ยศอกนักเรียนยังอยู่ยังทิ่มลงพื้นใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยก็แค่นักเรียนยกศอกขึ้นนะ เหมือนนักเรียนกางแขนออกนะฮะแต่ว่า มือทั้งสองข้างเราแตะที่หัวไหล่นะครับ ยกศอกขึ้นให้ตั้งฉาก กับหัวไหล่จากนั้น ปล่อยลงนะครับ นับเป็นหนึ่งครั้งเนาะเอาใหม่นะครับ ก็คือเอามือไปแตะหัวไหล่ ยก ศอกทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็ลงนับหนึ่งนะครับ จังหวะขึ้นลงนักเรียนต้องหายใจด้วยนักเรียนอย่ากลั้นหายใจนะครับจังหวะขึ้นก็คือจังหวะที่ยกศอกขึ้นให้นักเรียนหายใจ อะไรฮะ หายใจเข้า จังหวะที่ผ่อนศอกลงให้นักเรียนหายใจออกโดยเป่าลมออกทางปากนะครับ ขึ้นลงนับหนึ่งนักเรียน ขึ้นลงนับ1ขึ้นลงนับ1นะครับ ให้เรียนทำปฏิบัติทั้งหมด 10 ถึง 15 ครั้ง นะครับผม ต่อไป ท่าที่2ก็คือ ยกมือทั้งสองข้างแตะหัวไหล่ และหุบศอกเข้าหากันและกางออกนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติทั้งสิ้น 10 ถึง 15 ครั้ง แบบเดิมนักเรียนนะครับให้เรียนเอามือทั้งสองข้างนะจับที่หัวไหล่นะ จับที่หัวไหล่จากนั้นอะไรครับ ท่าแรกเรา แค่ยกศอกขึ้นใช่ไหมนักเรียนแต่ท่านี้คือให้เรียนหุบศอก เข้าหากันก็หมายความว่าให้เรียนเอาศอกเนี่ยเข้าหากันไปทางด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับ บีบเข้าหากันหุบเข้าหากันนักเรียนพยายามให้ศอกเนี่ย ชิดกันให้มากที่สุดหรือแตะกันก็ได้ครับอย่างนี้แตะกัน ค้างออกนับ1นะครับจังหวะบีบหายใจออกจังหวะ กางออกหายใจเข้านักเรียนนะ นับ1นับ2นับ3จนครบ10 ถึง 15 ครั้ง นะครับต่อไป เลย ต่อไปนะครับท่าที่3คือยกมือทั้งสองข้างแตะหัวไหล่นะครับแล้วเหวี่ยงปลายข้อศอกทั้งสองข้างไปข้างหน้า10 ถึง 15 รอบนับเป็น1ครั้งและเหวี่ยงปลายข้อศอกทั้งสองข้างไปข้างหลัง10 ถึง 15 รอบนับเป็น1ครั้งนักเรียนเอามือมาจับที่ศอกนักเรียน ไม่ใช่สิเอามือมาจับที่หัวไหล่นะครับจากนั้นเขาบอกว่าให้ทำนะฮะ เหวี่ยงปลายข้อศอกใช่ไหมเหวี่ยงปลายข้อศอกข้างหน้าเห็นไหมนักเรียนเนี่ย1 2 3 4จังหวะเหวี่ยงให้เรียนหายใจออกนะครับจังหวะผ่อนศอกลงกลับมาหาตัวเราให้หายใจเข้านะ5 6 7 8 9 10แบบนี้นะครับ10 ถึง 15 ครั้ง และอีกท่าหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเหวี่ยงปลาย และเหวี่ยงปลายข้อศอกทั้งสองข้างไปด้านหลังนะครับเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณนี้นะครับ ความได้ไหมเอ่ย ต่อไป ยืนกางแขนเสมอไหล่และพอประมาณนะครับจากนั้น ก้มลง นักเรียนก้มลงเห็นในรูปไหม ก้มลงแล้วใช้ปลายนิ้วมือซ้ายและขวาแตะนะครับ เรียนยืนขึ้นนะ เอาปลายนิ้วมือซ้ายนักเรียนนะไปแตะที่ ปลายเท้าขวานะครับ ปลายนิ้วมือซ้ายแตะที่ปลายเท้าขวาจากนั้นเปลี่ยนจาก ปลายนิ้วมือขวาไปแตะที่ปลายเท้าซ้ายนะครับนับเป็น1ครั้งทำทั้งสิ้น10ครั้งนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะทวนอีกรอบหนึ่งนะก็คือจะมีทั้งหมดอยู่5ท่าใช่ไหมท่าหนึ่งคือ ท่าบริหารหัวไหล่นะครับแบบยก ข้อศอกขึ้น นะฮะท่าที่2คือบริหารหัวไหล่แบบ หุบข้อศอกเข้าหากัน ท่าที่3คือบริหารหัวไหล่แบบเหวี่ยงข้อศอกไปด้านหน้าและด้านหลัง ท่าสุดท้ายคือท่าที่4คือ ก้มแตะปลายเท้านะครับโดยใช้มือซ้ายไปแตะเท้าขวามือขวาไปแตะเท้าซ้ายหรือ ใช้มือซ้ายไปแตะฝั่งตรงข้ามของเท้าของเรานะครับก็ประมาณนี้ นะครับในการ ท่าบริหาร หัวไหล่และแขนนะครับชิ้นงานเหมือนเดิมเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยนักเรียนแต่เปลี่ยนแค่ท่าบริหารเท่านั้นนะครับให้เรียนฝึกปฏิบัติ อบอุ่นร่างกาย เช่นเคยนะครับโดยการถ่ายวิดีโอสั้นๆในการอบอุ่นร่างกายของนักเรียนนะครับส่งมาที่ห้องเรียนกลุ่มไลน์ นะครับแค่นี้เองนะ ไม่ยากเนาะอาจจะยากขึ้นมานิดนึงจากท่าที่แล้วนะครับแต่ครูคิดว่า ไม่เกินความสามารถ นักเรียนวัฒนนนวิทย์แน่นอนนะครับเพราะนักเรียนทำประจำ แน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ